เพราะฉะนั้นที่สำคัญคือถ้าหากว่าคุณสอดยาไปแล้ว แล้วหลังจาก1ชั่วโมงไป คุณต้องการมีเพศสัมพันธ์อีกครั้ง คุณก็จะต้องสอดยาใส่ยาเข้าไปใหม่อีกครั้งหนึ่งยาที่สอดไปครั้งที่แล้วนะคะ จะหมดฤทธิ์ไม่สามารถฆ่าเชื้ออสุจิได้แล้ว ยาฆ่าเชื้ออสุจิใช้ยังไง ใช้แล้วไม่ท้องจริงหรือเปล่า สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่จ๋าไขปัญหาน้องสาวค่ะ จากคลิปที่แล้วนะคะ ที่เราพูดกันไปถึง 9 ความเชื่อผิดๆเกี่ยวกับการมีเซ็กส์มันมีอยู่ข้อหนึ่งใช่ไหมคะ ข้อสุดท้ายนี่ก็คือข้อ 9 นี่ก็คือคำถามที่ถามเกี่ยวกับการใช้ยาฆ่าเชื้ออสุจิ ว่าใช้แล้วเนี่ยไม่ท้องจริงหรือเปล่า อย่างที่สัญญากันไว้ในคลิปนี้นะคะสำหรับใครที่อยากรู้ข้อมูลเกี่ยวกับยาฆ่าเชื้ออสุจิ ว่ามันคืออะไร มันใช้ยังไง ใครใช้ได้ ใครไม่ควรใช้ และที่สำคัญคือ ใช้แล้วไม่ท้องเนี่ยจริงหรือเปล่า มาฟังกันในคลิปนี้ค่ะ การคุมกำเนิดด้วยสารฆ่าเชื้ออสุจิ หรือที่เรียกกันทั่วๆไปนะคะว่ายาฆ่าเชื้ออสุจิ หรือภาษาอังกฤษเรียกว่าสเปิร์มิไซด์มันเป็นวิธีการคุมกำเนิดแบบชั่วคราววิธีหนึ่งค่ะ โดยการใส่ยาหรือว่าสารหรือสอดยาหรือว่าสารตัวนี้นะคะ เข้าไปในช่องคลอดก่อนที่จะมีเพศสัมพันธ์ เพื่อที่จะไปทำลายหรือฆ่าเชื้ออสุจิ หลังจากที่มีเพศสัมพันธ์แล้วหลั่งน้ำอสุจิเข้าไปในช่องคลอด เพื่อเป็นการฆ่าเชื้ออสุจิที่อยู่ในช่องคลอดทำให้เชื้ออสุจิไม่สามารถเดินทางเข้าไปในโพรงมดลูกได้ ก็จะไม่มีโอกาสไปเจอกับไข่ของฝ่ายหญิง เพื่อเป็นการป้องกันการตั้งครรภ์สารที่นิยมนำมาใช้ทำเป็นยาฆ่าเชื้ออสุจินะคะ ก็คือ โนน็อกซินอล9 สารตัวนี้นะคะเป็นสารอินทรีย์ เป็นสารที่ได้จากธรรมชาติ เป็น organic compound ที่มีคุณสมบัติในการฆ่าเชื้ออสุจิได้ ซึ่งผลิตอยู่ในหลายรูปแบบค่ะ โดยเมื่อเราสอดยาหรือว่าใส่ยาตัวนี้เข้าไปในช่องคลอดแล้วนะคะ ยาเนี่ยมันจะออกฤทธิ์โดยการไปเคลือบอยู่ที่ปากมดลูกของผู้หญิง เพื่อคอยทำลายหรือว่าฆ่าเชื้ออสุจิที่มีการหลั่งเข้าไปในช่องคลอด ป้องกันไม่ให้อสุจิสามารถเดินทางไปพบกับไข่และเกิดการปฏิสนธิได้ ซึ่งยาฆ่าเชื้ออสุจินี้นะคะ มีผลิตออกมาหลากหลายรูปแบบมากเลยค่ะ เช่น แบบเม็ดฟองฟู่ แบบเนื้อครีม แบบเนื้อเจล แบบแผ่นฟิล์มบางๆ หรืออาจจะทำมาในรูปยาเหน็บเข้าไปในช่องคลอด หรือจะเป็นรูปแบบโฟมที่ฉีดออกมาจากกระป๋อง หรืออีกรูปแบบหนึ่งเลยนะคะ ที่ใช้กันบ่อยๆเลย ก็คือมันเป็นสารฆ่าเชื้ออสุจิที่เคลือบมากับถุงยางอนามัยนะคะ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการป้องกันการตั้งครรภ์ในการใช้ถุงยางอนามัยให้สูงขึ้น ถ้าใครอยากใช้ถุงยางอนามัยนะคะ ที่เคลือบสารฆ่าเชื้ออสุจิก็ลองอ่านดูนะคะ ที่ข้างกล่องนะคะ เขาก็จะบอกว่าเป็นถุงยางอนามัยที่เคลือบสารฆ่าเชื้ออสุจิ มีสารโนน็อกซินอล9 อย่างที่บอกไปนะคะว่าสารฆ่าเชื้ออสุจิเนี่ยมันเป็นการคุมกำเนิด ประเภทชั่วคราวประเภทหนึ่งนั่นก็คือไม่ได้ใช้เป็นประจำไม่ได้ใช้ต่อเนื่องมันก็จะคล้ายๆกับการกินยาคุมฉุกเฉินนั่นแหละค่ะก็คือใช้เฉพาะในช่วงที่มีการมีเพศสัมพันธ์ ยาฆ่าเชื้ออสุจิก็เหมือนกันค่ะซึ่งวิธีการใช้เนี่ยมันจะต้องใช้ก่อนที่เราจะมีเพศสัมพันธ์เพื่อสอดยาตัวนี้ให้เข้าไปอยู่ในช่องคลอดของผู้หญิงก่อนที่จะมีเพศสัมพันธ์ ยาตัวนี้จะต้องเข้าไปรออสุจิอยู่ในช่องคลอดก่อนนะคะไม่เหมือนกับยาคุมฉุกเฉินนะที่กินหลังมีเพศสัมพันธ์แต่ยาฆ่าเชื้ออสุจิเนี่ย จุดสำคัญของมันก็คือจะต้องใช้ก่อนที่จะมีเพศสัมพันธ์มันจะมีทั้งข้อดีข้อด้อยนะคะในการใช้ ยาฆ่าเชื้ออสุจิเนื่องด้วยวิธีการใช้ของมันนี่แหละและอย่างที่บอกไปนะคะว่ายาฆ่าเชื้ออสุจิเนี่ยมีด้วยกันหลากหลายรูปแบบผลิตออกมาหลากหลายรูปแบบเพราะฉะนั้นใครที่จะใช้นะคะเมื่อซื้อมาแล้วเนี่ยคุณจะต้องทำความเข้าใจกับวิธีการใช้ให้ดีอ่านฉลากวิธีการใช้ให้ละเอียดเพราะถ้าหากว่าคุณทำผิดขั้นตอนนะคะ ประสิทธิภาพในการป้องกันการตั้งครรภ์มันจะลดลงอย่างมากเลย ถ้าเป็นยาฆ่าเชื้ออสุจิแบบชนิดสอดวิธีการใช้มันก็จะเหมือนกับการที่เราเหน็บยาเข้าไปในช่องคลอดนั่นแหละค่ะเพราะฉะนั้นนะคะคุณจะต้องเหน็บยาให้มีประสิทธิภาพหลังจากเหน็บแล้วยาจะต้องไม่ไหลออกมาจากช่องคลอดนะคะเพราะฉะนั้นคุณจะต้องทำความเข้าใจและ เหน็บให้ถูกวิธียาถึงจะมีประสิทธิภาพหรือถ้าเป็นชนิดครีมหรือชนิดเจลเนี่ยยามันจะมาในรูปแท่งพลาสติกนะคะวิธีการใช้ก็คือต้องสอดแท่งพลาสติกนั้นเพื่อดันยาแบบเจลแบบครีมเนี่ยให้เข้าไปในช่องคลอดและที่สำคัญตรงนี้เลยนะคะเป็น key point สำคัญเลยนะคะหลังจากที่เราสอดยาเข้าไปในช่องคลอดแล้วเนี่ยมันจะต้องใช้เวลาประมาณ10นาทีก่อนที่จะมีเพศสัมพันธ์นะคะคุณต้องทิ้งไว้อย่างน้อย10นาทีเพื่อให้ยาเนี่ยมันออกฤทธิ์ได้อย่างเต็มที่ก่อนคุณถึงจะมีเพศสัมพันธ์ได้และอีกที่สำคัญหนึ่งก็คือยาฆ่าเชื้ออสุจิส่วนใหญ่แล้วนะคะจะมีฤทธิ์ในการฆ่าเชื้ออสุจิได้ไม่เกิน1ชั่วโมงหลังจากที่สอดยาเพราะฉะนั้นที่สำคัญคือถ้าหากว่าคุณสอดยาไปแล้ว แล้วหลังจาก1ชั่วโมงไปคุณต้องการมีเพศสัมพันธ์อีกครั้งคุณก็จะต้องสอดยาใส่ยาเข้าไปใหม่อีกครั้งหนึ่งยาที่สอดไปครั้งที่แล้วนะคะจะหมดฤทธิ์ไม่สามารถฆ่าเชื้ออสุจิได้แล้วและหลังจากที่สอดยาไปแล้วมีเพศสัมพันธ์ไปแล้วหลั่งในช่องคลอดไปแล้วนะคะคุณห้ามสวนล้างช่องคลอดอย่างน้อย 6-8 ชั่วโมงเพื่อให้ยายังคงออกฤทธิ์กำจัดเชื้ออสุจิให้หมดไปให้ได้มากที่สุดต้องพยายามให้ยาอยู่ในช่องคลอดให้ได้มากที่สุดอย่างน้อย 6-8 ชั่วโมง และอีกหนึ่งจุดที่สำคัญคือหลังจากที่คุณสอดยาไปแล้วคุณห้ามไปลุกเดินลุกนั่งหรือเข้าห้องน้ำปัสสาวะอันนี้ทำไม่ได้เลยจนกว่าคุณจะมีเพศสัมพันธ์เสร็จเพื่อป้องกันไม่ให้ยามันไหลออกมาจากช่องคลอดเพราะฉะนั้นก่อนที่คุณจะสอดยาคุณจะต้องไปล้างทำความสะอาดหรือเข้าห้องน้ำขับถ่ายปัสสาวะให้เรียบร้อยก่อนอันนี้คือวิธีการใช้นะคะต้องใช้ให้ถูกวิธีนะถ้าใช้ผิดวิธีประสิทธิภาพมันจะลดลงนะคะ ข้อดีของการใช้ยาฆ่าเชื้ออสุจิมีอะไรบ้างนะคะ 1 เลย มันเป็นการคุมกำเนิดที่ทำได้ด้วยตัวเอง ไม่ต้องอาศัยบุคลากรทางการแพทย์ ซื้อยามาแล้วก็สอดเอง ใช้เอง ทำเองได้ 2 นะคะ หาซื้อง่ายค่ะ สะดวกตามร้านขายยาหาซื้อได้ 3 ค่ะ ยาตัวนี้ไม่มีฮอร์โมนเป็นส่วนประกอบนะคะ เพราะฉะนั้นจะไม่ส่งผลกระทบต่อฮอร์โมนในร่างกายของผู้หญิง และ 4 ค่ะสำหรับคุณแม่ให้นมบุตรก็สามารถใช้ยาฆ่าเชื้ออสุจินี้ได้ ส่วนข้อด้อยของสารยาฆ่าเชื้ออสุจินะคะ 1 เลยที่แน่ๆนะคะ มันไม่สามารถป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ได้ 2 ค่ะ หลังจากที่เราสอดยาไปแล้ว ฟังขั้นตอนการใช้ไปแล้ว รู้สึกไหมคะว่ามันยุ่งยากเนาะ มันขัดจังหวะต่อการมีเพศสัมพันธ์ ต้องสอดยาก่อนมีเพศสัมพันธ์อย่างน้อย 10 นาที และหลังจากมีเพศสัมพันธ์ไปแล้ว ก็จะต้องรอให้ยาอยู่ในช่องคลอดอย่างน้อย 6-8 ชั่วโมง และถ้าหากว่าอยากมีเพศสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่ง ถ้าเกิน 1 ชั่วโมงไปแล้ว ก็ต้องสอดยาใหม่ ซึ่งมันอาจจะขัดจังหวะกับการมีเพศสัมพันธ์ค่ะ และยาสอดตัวนี้นะคะ มันมีความเหนียวเหนอะหนะ เมื่อสอดเข้าไปนะคะ มันอาจจะทำให้รู้สึกเหนียวเหนอะหนะ รู้สึกรำคาญ อาจจะส่งผลกระทบต่ออรรถรสในการมีเพศสัมพันธ์ และถ้าหากว่าใช้ยาไปแล้วเกิน 1 ชั่วโมง แล้วต้องการมีเพศสัมพันธ์ซ้ำ ก็ต้องสอดยาเข้าไปใหม่ นอกจากข้อเสียต่างๆเหล่านี้แล้วนะคะ การใช้ยาสอดฆ่าเชื้ออสุจิ อาจทำให้เกิดผลข้างเคียงต่างๆเกิดขึ้นได้ เช่นนะคะ อาจทำให้เกิดอาการแพ้ได้ บางคนนะคะ แพ้สารเคมี แพ้สารฆ่าเชื้ออสุจิตัวนี้ สอดยาตัวนี้เข้าไปในช่องคลอด อาจจะมีอาการคัน บวมแดง ระคายเคืองได้ 2 ค่ะ ยาฆ่าเชื้ออสุจิไม่สามารถฆ่าเชื้อโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ได้นะคะ เพราะฉะนั้นอาจทำให้เสี่ยงต่อการติดโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ได้ ไม่ว่าจะเป็นซิฟิลิส HIV หนองในแท้ หนองในเทียม หรือโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์อื่นๆ 3 ค่ะ อาจเสี่ยงทำให้เกิดการติดเชื้อในระบบทางเดินปัสสาวะได้ เพราะการที่เราสอดอะไรเข้าไปในช่องคลอดนะคะ แล้วถ้าหากว่าเราทำไม่ถูกวิธี ความสะอาดไม่ดีพอ อาจจะมีเชื้อโรคเข้าไปในช่องทางเดินปัสสาวะของเราได้ เสี่ยงต่อการติดเชื้อทางเดินปัสสาวะได้ง่ายขึ้น ทำให้เสี่ยงต่อการติดเชื้อบริเวณช่องคลอดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเชื้อรา ยีสต์ เชื้อแบคทีเรีย ที่อยู่ประจำถิ่นบริเวณช่องคลอด เพราะการสอดยาต่างๆเหล่านี้เข้าไปอาจทำให้ช่องคลอดเสียสมดุล เชื้อประจำถิ่นต่างๆเหล่านี้อาจเจริญเติบโตมากขึ้น ทำให้เพิ่มความเสี่ยงในการติดเชื้อโรคต่างๆเหล่านี้ในช่องคลอดสูงขึ้น และจากคำถามที่ถามว่าการใช้ยาฆ่าเชื้ออสุจิใช้แล้วไม่ท้องจริงหรือเปล่า เขาพบนะคะว่าอัตราความล้มเหลวในการคุมกำเนิดด้วยวิธีการใช้ยาฆ่าเชื้ออสุจินี้นะคะ ตามทฤษฎีแล้วนะคะ เขาบอกว่าสูงถึงประมาณ 20% แต่จริงๆแล้วนะคะ จากการใช้จริงนะคะพบว่าอัตราความเสี่ยงในการล้มเหลวที่จะตั้งครรภ์สูงถึง 30% ซึ่งถือว่าสูงมากๆนะคะ ในการคุมกำเนิดด้วยวิธีต่างๆนะคะ แล้วก็ใกล้เคียงกับวิธีการคุมกำเนิดด้วยวิธีธรรมชาติต่างๆ ที่เราใช้กันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการหลั่งนอก การนับหน้า 7 หลัง 7 การใช้ยาฆ่าเชื้ออสุจิตัวนี้ก็มีความเสี่ยงในการตั้งครรภ์สูงพอๆกับการคุมกำเนิดต่างๆเหล่านั้นค่ะ องค์กรอนามัยโลกนะคะ จึงไม่แนะนำวิธีการใช้ยาฆ่าเชื้ออสุจิ ในการป้องกันการตั้งครรภ์ค่ะ เพราะวิธีการใช้ก็ยุ่งยาก ป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ก็ไม่ได้ และประสิทธิภาพในการป้องกันการตั้งครรภ์ก็ยังถือว่าต่ำนะคะ อัตราความเสี่ยงในการตั้งครรภ์นั้นสูงมากๆค่ะ แต่สำหรับใครนะคะที่มีความจำเป็นที่อาจจะต้องใช้ยาฆ่าเชื้ออสุจินี้นะคะ เช่น คนที่รับฮอร์โมนต่างๆไม่ได้เลย ไม่ว่าจะฉีดนะคะ ฝังกินหรืออะไรก็แล้วแต่ก็จะมีผลข้างเคียง side effect นะคะ หรือใครที่ใช้ถุงยางอนามัยก็ไม่ได้ แพ้ยางทุกชนิดนะคะ หรือเป็นคุณแม่ให้นม รับฮอร์โมนไม่ได้นะคะ แพ้ถุงยางด้วย ใครก็แล้วแต่ที่คิดว่าอันเนี้ยเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดแล้วนะคะ แล้วถ้าจะใช้เนี่ยก็ต้องศึกษาข้อมูลแล้วก็วิธีการใช้อย่างละเอียดให้เข้าใจ แล้วก็ปฏิบัติตามวิธีการใช้อย่างเคร่งครัดนะคะ เพื่อให้ยาฆ่าเชื้ออสุจิมีประสิทธิภาพในการป้องกันการตั้งครรภ์ได้สูงที่สุด แต่ก็อย่างที่บอกนะคะว่าทางองค์กรอนามัยโลกเองก็ไม่ได้สนับสนุนให้ใช้วิธีนี้ในการป้องกันการตั้งครรภ์นะคะ เพราะจากสถิติแล้วเนี่ยโอกาสพลาดค่อนข้างสูง และที่สำคัญก็คือยาฆ่าเชื้ออสุจิป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ไม่ได้นะคะ หากมีปัญหาอยากปรึกษาทักแชทเข้ามาพูดคุยกับแม่จ๋าได้ค่ะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง น้องสาวแข็งแรง แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย